เช็คด่วน เลื่อนจ่าย เงินประกันรายได้ยางพารา กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนชาวไร่ชาวนา พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรเป็นประจำกันอีกเช่นเคยครับ พบกันคลิปนี้กระผมก็มีข่าวความคืบหน้า ประกันรายได้ยางพารา งวดที่1มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ ผู้ว่าการกยท.ระบุ จำเป็นต้องเลื่อนจ่ายประกันรายได้ยางพารา งวดที่1ออกไป เพื่อสอบถามความชัดเจน ความเห็น ประกอบ มติที่ประชุมครม.ก่อนจะเร่ง ให้ด่วนที่สุด ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยวงเล็บกยท.ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยาง ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1,834,087 ราย พื้นที่กรีดยางได้ 18,286,186.03 ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงมีนาคม 2564 ราคายางที่ประกันรายได้ กำหนดให้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 50% 23 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ ผลผลิตยางแห้ง 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ยางก้อนถ้วย 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน 25 ไร่ โดยแบ่งสัดส่วน รายได้แก่เจ้าของสวน 60% และคนกรีดยาง 40% ล่าสุดกำหนดให้ธกส.โอนเงินงวดแรกเข้าวันที่ 26 พฤศจิกายนนั้น วันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 นายณกร ตันกะวิรพัฒน์ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยวงเล็บกยท.เผยกับฐานเศรษฐกิจนะครับ ถึงความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนจ่ายโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2งวดที่1ออกไปอีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ระหว่างนี้กำลังหารือและดำเนินการสอบถามความชัดเจนกับเรื่องความเห็น ประกอบในมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรี วงเล็บครม.ซึ่งทางกยท.จะเร่งดำเนินการให้ด่วนที่สุด ซึ่งวันนี้สถานการณ์ราคายางพาราเป็นบวกทุกชนิด ได้แก่ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ราคา 65.28 บาทต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบราคา 61.36 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดราคา 53.50 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วยราคา 40.50 บาทต่อกิโลกรัม สำหรับเกษตรกรชาวสวนยาง ตรวจสอบสิทธิ์ ผ่านเว็บไซต์ ที่ทางกับผมขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับ หากสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่กยท.จังหวัดกยท.สาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วหากทางกยท.ให้ธกส.สามารถโอนเงินได้วันไหนนะครับ ในงวดแรกให้ตรวจสอบสถานะการโอนเงิน ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยาง แบบอัปเดตนะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ เว็บไซต์ของธกส.นะครับที่ทางกับผมขึ้นไว้ข้างบนเหมือนกันนะครับ อันหนึ่งที่ประชุมครม.นะครับสำนักงบประมาณ ได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่านะครับ การใช้จ่ายเงินประกันรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่ ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หรือพื้นที่ทางหน่วยงานราชการ ของรัฐอนุญาต หรือยินยอมให้ใช้ทำประโยชน์ ทางราชการนะครับ เท่านั้นนะครับ ครับนี่เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี มีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ